านมานะครับ วันนี้เราไปกันที่ WHA ระยองสเตเดียมนะครับระยอง FC เจ้าถิ่นครับรับการมาเยือนของราชบุรี FC โดยเกมในวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับคุณสมยศแดงยวนและผมสุภโชคนวมนิ่มครับ
ครับก็วันนี้เจ้าถิ่นครับระยอง FC อยู่อันดับที่ 6 นะครับ 14 นัดมี 21 คะแนนครับขณะที่ทีมเยือนครับราชบุรี FC อยู่อันดับที่ 3 นะครับเตะน้อยกว่านะครับเตะไป 13 นัดมี 26 คะแนนนะครับราชบุรี FC เองก็ยังมีโปรแกรมตกค้างอีก 1 นัดนะครับที่จะเจอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็เกมนี้จะ ไปเตะวันที่ 24 ธันวาคมนะครับเป็นเกมตกค้างที่ฝนตกก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่ครับ
นะครับก็ทำให้ยังเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งนัดครับสำหรับราชบุรี FC
ส่วนเกมนี้เนี่ยจริงๆก็คือมีโปรแกรมเตะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่า ก็เลื่อนออกมานะครับเพราะว่าราชบุรีนี่ต้องเดินทางไปเตะในเกม AFC Champions League 2 เยือนกัมบะโอซาก้าซึ่งลงเล่นกันไปในวันพฤหัสบดีนะครับ
ครับก็แพ้ไปนะครับราชบุรี0-2นะครับ
ก็เกือบจะ ตกรอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าคู่แข่งที่แย่งเข้ารอบอย่างนำดินชนะ 9-0 นะครับ
ครับ
กลายเป็นก่อนแข่งเนี่ยลูกได้ลบเสียเนี่ย ราชบุรีดีกว่าอยู่ 11 ลูกเนี่ยกลายเป็นมาเท่ากันนะครับ
ครับ ที่7ประตูนะครับ
ใช่ครับสุดท้ายราชบุรีเฉือนเข้ารอบด้วยประตูได้ยิงได้ที่เยอะกว่านะครับ
ก็ยิงไป15นะครับเสียไป8นะครับส่วนน้ำดินครับยิงไป14ครับ
ครับ
เสียไป7นะครับโอ้ถ้าได้อีก1ประตูนี่น้ำดินเข้ารอบเลยนะครับ
ใช่ครับซึ่งเกมนั้นนะครับก็เป็นสาเหตุครับที่ทำให้เกมนัดนี้ต้องถูกเลื่อนออกมาจากเมื่อช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
ครับ
ขออภัยมาจากเมื่อช่วงสุดสัปดาห์นะครับ เอาละครับ นักเตะทั้งสองทีมกำลังจะ ลงสู่สนามครับ เกมที่ WHA ระยองสเตเดียมแฟนๆ ของทีมม้านิลมังกรวันนี้นี่ก็ แม้ว่าจะเป็นช่วงกลางสัปดาห์นะครับแต่ว่าก็หนาตาใช้ได้นะครับ
ครับ ก็แฟนบอลทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับโดยฟอร์มการเล่นที่ถือว่าดุดันนะครับแล้วก็เหนียวแน่นนะครับของทีมระยอง FC ในฤดูกาลนี้นะครับไม่น่าเชื่อผลงานของพวกเขาเองนะครับก็อยู่อันดับที่ 6 นะครับ ก็เตะไป 14 นัดนะครับชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 3 นะครับมี 21 คะแนนส่วนราชบุรีก็อยู่อันดับที่ 3 ครับผลงานก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ 13 นัดได้ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 3 ทั้งคู่นะครับแต่ว่า ราชบุรีได้ชนะมากกว่าระยองได้เสมอซะเยอะกว่านะครับก็ทำให้ราชบุรี FC นั้นมี 26 คะแนนนะครับก็มีโอกาสขยับลุ้นอันดับที่ 2 เลยครับวันนี้ถ้าเกิดชนะก็จะแซงการท่าเรือ FC ไป มี 29 แต้มนะครับการท่าเรือนั้นอยู่อันดับที่ 2 นะครับมี 27 คะแนน
ขนาดลงสนามน้อยกว่าทีมอื่นอยู่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมราชบุรี FC
ถ้ารวมเกมนี้ด้วยก็2 เกมนะครับเอาละครับทั้ง 2ทีม เดินลงสู่สนามแล้วนะครับ
ระยอง FC ลงสู่สนาม
ไม่กี่อึดใจครับเกม เรียกว่าดาร์บี้แมตช์มังกรได้ไหมครับก็ม้านิลมังกรเจอกับราชันมังกรนะครับมังกรทั้งคู่ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วครับ
มังกรไหนจะพังงาดครับเดี๋ยวเราก็ได้รุ้นกันนะครับ
ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับ
ก็กลับมา top form ได้ครั้งหนึ่งนะครับ
สองทีม เดินลงสู่สนามแล้วนะครับ
ระยอง ลงสู่สนาม
ไม่กี่อึดใจครับเกม เรียกว่าดาร์บี้แมตช์มังกรได้ไหมครับก็ม้านิลมังกรเจอกับราชันมังกรนะครับมังกรทั้งคู่ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วครับ
มังอาจครับเดี๋ยวเราก็ได้รุ้นกันนะครับ
ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับ
ก็กลับมา top form ได้ครั้งหนึ่งนะครับเจ้ากันครับวัดสิงห์จิตถวร
กลับมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับในเกมกับศรีลังกานะครับช่วงนี้เป็นพิธีการก่อนเกมครับ ฟัง เพลงชาติไทยและเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
ในลำดับนี้ขอเชิญทุกท่านโปรดยืนเคารพธงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมี Ladies and gentlemen, please stand up to respect the Thai national anthem and the royal anthem.
จบสิ้นลงไปเรียบร้อยนะครับในช่วงของพิธีการก่อนเกมครับนักเตะทั้งสองทีม จับไม้จับมือกันก่อนครับก่อนที่จะสู้กันในช่วงเวลา 90 นาทีของเกมในวันนี้นะครับ3คะแนนจะเป็นของใครเดี๋ยวรอดูกันครับอีกไม่กี่อึดใจ ไปดู 11 ตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนครับ
ดูเจ้าบ้านกันก่อนเลยครับระยอง FC วันนี้มาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูวรวุฒิศรีสุภาครับแนวรับมีกฤษดานนทรัตน์สเตฟานเซบาร่าแบ็คขวาเป็นสุภวิทย์ล่มโพพักแบ็คซ้ายสรัตปองสุวรรณนะครับ ตรงกลางก็มีมานูเอลออสนะครับสรัตสุนทิสวัสดิ์สเตดิโอจูเนียร์กัปตันทีมครับสามประสานเกมลุกครับด้านขวาอนนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับด้านซ้ายเรมาอิโตะตรงกลางนะครับจูเนียร์บาติสต้าครับ
ก็ เสกสรรราตรีไม่ได้กลับมานะครับไปเล่นให้ทีมชาติไทยในซีเกมส์แล้วก็อยู่ยาวเลยครับทั้งในรอบรอง สนามไปแล้วนะครับเราถึงรอบชิงชนะเลิศครับที่จะลงสนามกันในวันพฤหัสบดีนี้นะครับไทยเราจะเจอกับเวียดนาม รวมถึงวิชาแก่นทองที่ติดทดแบนด้วยนะครับผู้รักษาประตูส่วนทีมงานผู้ตัดสินวันนี้ครับ
3นะครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นกำพลปฐมอัคกุลนะครับแนวรับมีซิดเครเฟเรล่าเจเรมี่คอร์ดินัส อดิศรพรหมรักนะครับแบ็คขวาเจสซี่เคอร์เรนนะครับแล้วก็มีคู่ตรงกลางทศวรรษดิมวรรณเสถียรธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ แล้วก็มีทางด้าน จักรพันธ์แก้วพรหมนะครับเป็นตัวมิดฟิลด์ตัวรุกครับแล้วก็มีเอ็นจิว่าด้านซ้ายด้านขวาเป็นเปโดตาน่าหน้าเป้าเป็นเดนิสันครับ
ก็ที่หายไปก็คือกับเบรียลมูตอมโบนะครับวันนี้มีชื่อเป็นแค่สำรองขณะที่โจนาธานเข็มดีนะไม่มีชื่อเลยนะครับทั้งตัวจริงและตัวสำรอง
ถ้าเขาจะมาเอาแต้มที่เรา
ตามข่าวก็ม
นะขอีให้แม่งขาลากออกไปอย่างเดียว
ภารกิจ เรื่องครอบครัวนะครับ
ถึงจะเอาแต้มจากเราไปได้เข้าใจไหมครับนะ
ไปฟังโค้ชโบปลุกเราลูกทีมก่อนเกมครับ
Guys, if they're going to take the point from us, they're going to have to fight for it, yeah? They're going to have to fight for every point they take from here. Don't let them take anything from us.
ต้องสู้ครับเพื่อเอาทุกแต้มที่ <laughs> ในสนามนะครับต้องสู้ทุกเม็ดนะครับพูดกันง่ายๆมีท่านประธานสโมสรคุณสาธิตปิตุเตชะลงไปล้อมวงอยู่ด้วยนะครับ ที่ราชบุรีนี่ ท่านประธานออกโรงเองครับคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาครับ เจเรมีคอลินัสครับก็ได้เล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับเกมกับกัมบาโอซาก้าก็ได้ลงสนาม ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะครับ โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะครับ ทำได้ตามเป้าหมายในการพาทีมเข้ารอบ ในศึก FC Champions League 2 ได้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ แม้ว่าจะหวุดหวิดหน่อยก็ตามครับแต่ว่าถือเป็นความสำเร็จ ก้าวหนึ่งแล้วครับของทีมราชันมังกรในฤดูกาลนี้ ขณะที่ผลงานในลีกก็อย่างที่เรียนไปครับว่ากำลัง เป็นปีที่ดีเลยครับของพวกเขาครับ ต้องรอดูต่อไปครับว่าจะรักษายืนระยะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เอาละครับช่วงต่อไปจะเป็นพิธีการยืนสงบนิ่ง1 นาทีนะครับเพื่อร่วมถวายความอาลัย
ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้น เพื่อร่วมถวายความไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ในการสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง Ladies and gentlemen, please stand in silence for mourning the Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother.
นะครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับ ระยอง FC นี่วันนี้ที่หายไปอีกคนหนึ่งก็คือ ชาวอัลฟองโซคริสปิมนะครับ
ครับ
ที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกันกับวิชยาแก่นทองนะครับ
เชียร์แก่นทองนั้นโดนใบแดงนะครับในเกมที่แล้วที่บุกไปเสมอลำพูนนะครับ2-2นะครับ ส่วนซูเอาฟอนโซคริสปิมนั้นสะสมใบเหลืองครบ4ใบนะครับก็ไม่ได้ลงสนามวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นวรวุฒิศรีสภาคนนี้นะครับที่ลงทำหน้าที่แทนวิชยะแก่นทองครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับที่ติดโทษแบน
มาดูกันครับว่า ระยอง FC ซึ่งได้เปรียบในเรื่องความสดแน่นอนนะครับพักมาเต็มๆ9วันนะครับ กับราชบุรีซึ่งมีภารกิจ ศึกหนักเลยครับต้องเดินทางไกลไปเล่นที่ญี่ปุ่นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ จะมีผลกับการเล่นผลกับเกมนี้มากน้อยแค่ไหนครับ กำลังจะเริ่มแล้วครับ ระยอง FC เจ้าถิ่นนะครับในชุดน้ำเงินล้วนครับเขี่ยเริ่มเกมก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับ มาถึงก็อ้าวไม่ได้ทุ่มครับ ถนนนึกว่าจะได้ทุ่มครับ
สุดท้าย ผู้ตัดสินยังไงครับ ผู้ตัดสินกลับมาให้ระยองได้ทุ่มเลยครับ
ผู้ช่วยได้ยกธงให้เป็นราชบุรีทุ่ม
สุดท้ายยังครับก็กลับมาเป็นราชบุรีได้ทุ่ม อานนท์เลยงงเลยครับเกมที่แล้วนี่เป็นตัวสำรองนะครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์แล้วก็ลงมาทำประตูได้ด้วยนะครับเจอกับลำพูน เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยนะครับตอนนั้นก็โดนนำอยู่เลยครับ
เป็นประตูที่ช่วยให้ระยองกลับมาสู่เกมนะครับ แล้วก็เป็นประตูแรกของเขาในรอบร่วมๆ2 ปีครึ่งเลยนะครับ วันนั้น เอาครับตัดได้ระยองแทงออกไปทางซ้ายไปเลยครับมานูเอลออส เจอกับเจสซี่คาแรน ต้องล็อก ดึงจังหวะเอาไว้ก่อน คือไม่ตั้งกันใหม่ครับสหรัฐปองสุวรรณครับตบเข้าในมาให้สหรัฐสนธิสวัสดิ์
สองสหรัฐนะครับผนึกกำลังนะครับวันนี้
คืนมาสหรัฐสนธิสวัสดิ์ครับกฤษดา คืน